I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
เอาละสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกับ YON Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาตั้งครับรับคำท้านะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมาเองคือ ไอพ็อกเก็ตชาไอพ็อกเก็ตไอปักเก็ต minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ครับฮะจัดมา เย่จัดมาดิเร็วเร็วเอ้ยเอาแล้ววะเว้ยไอพ็อกเก็ตเย้ไอปักเก็ตเย่เย่เอาละครับถ้า <coughs> สำหรับคนที่
And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content, pretend when you are, but it hurts like hell. And I'm sure this
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำตามด้วยนะผมอุตส่าห์ท้าแล้วนั่นเนี่ยห้ามรอนานนะครับ พี่พวกพี่ทั้งสามคนนะครับบ๊ายบายเย่เย่เย่อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย